ร้อมแล้วก็ขอเรียนเชิญครับ
สุขสบายดีมั่นเสมอมันเครือไม้ อันความเจ็บก็อย่าได้ ความไข้ก็อย่ามีเด้อพี่น้องผู้ฟังญาติธรรมทุกๆ ท่าน กราบนมัสการท่านพระอาจารย์เถรานุเถระทุกๆ รูป และคณะกรรมการผู้ทรงคุณธรรมทุกๆ ท่าน ดิฉัน ทีมงานสรภัญญะคณะโนนสวรรค์หลานเจ้าปู่ภูปอ เดินทางมาจากวัดภูปอ บ้านโนนสวรรค์ ตำบลภูปอ อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ มื้อนี้จะมาร้องบทสรภัญญ์ถวายสามบทกลอน บทกลอนที่ 1 บูชาพระรัตนตรัย บทกลอนที่ 2 วัฒนธรรมไทย บทกลอนที่ 3 กลอนลา เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา เชิญรับชม รับฟัง เป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับพวกเราชาวคณะได้เลยค่ะ อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ ตัง พุทธัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง ธัมมัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง สังฆัง อภิปูชยามะ
แฟนๆ ทั่วแดนอีสาน ขอกล่าวรายงาน ให้ท่านจงฟัง
ประนมมือสองข้างขึ้นมาตั้ง พี่น้องผู้ฟังน้อมอัญชุลี ขอบพระคุณท่านอีกครั้ง ด้วยพลังรอยยิ้มอีกที วันนี้ทีมหลานเจ้าปู่ ขอความเอ็นดูสงสารปราณี วันที่ 28 กันยา 67 เรามาร่วมสร้างความดี วัดป่าโนนสวรรค์แห่งนี้ จั่งแม่นเฮ็ดดีประเพณีทอดเทียน พระครูปลัดจันทาโชโต ท่านเป็นผู้จัดทั้งนักคิดนักเขียน ช่วยเรียนให้พ่อแม่พี่น้อง มาแข่งร้องแข่งรำและแข่งสารพัน ให้ยึดมั่นเสาหลักของไทย โปรดจำไว้เทิดทูนสถาบัน มีพ่อหลวงองค์เดียวยึดมั่น แม่หลวงเช่นกันได้ผูกพันสายใย ภาคเหนือกลางอีสาน ช่วยชาวบ้านตะวันตกออกใต้ แก้ปัญหาขัดข้องทั่วไป สองพระองค์ทรงไปให้ความเมตตา โครงการเศรษฐกิจพอเพียง ให้ฟูเฟื่องการทำไร่ไถนา พระราชทานฝนหลวงตามมา เพื่อปวงประชาสุขสมร่มเย็น โครงการแก้มลิงทดน้ำ เก็บใช้ยามแห้งแล้งจำเป็น แก้มลิงท่านคงเคยเห็น เก็บเป็นอาหารทั้งแก้มจนเบ่งบาน หากลืมวัฒนธรรม ปานถอยลงต่ำยังกะมีซีรี คนอีสานจงสามัคคี ของดีช่วยกันสิ่งสำคัญชาวไทย รักษาไว้ซึ่งคุณความดี มีศีลกินทานตามกาลรัสมัย ทำบุญตามเดือนอีสานไทย เอิ้นฮีต 12 พี่น้องจงจำ ความซื่อสัตย์ตรงต่อกัน ตักบาตรร่วมขันนั่นก็วัฒนธรรม อนุรักษ์เสียงแคนเสียงลำ เว้าคำผญานุ่งผ้ามัดหมี่ พี่น้องไทยจะได้สุขล้น ถ้าทุกคนนั้นมีความสามัคคี จงรักกันเหมือนน้องกับพี่ วันนี้เรามาหันหน้าหากัน สังคมต้องเจริญรุดหน้า การไปมาหาสู่กันประจำ การค้าขายเศรษฐกิจจะเลิศล้ำ สินค้าไทยนำรับรองต้องรวย พวกเราอย่าตื่นตกใจ ยิ้มเข้าไว้คนไทยจะต้องสวย เที่ยวเมืองไทยวิถีไทยไปด้วย ร่ำรวยเงินตรารับรองว่าสบาย ขอบพระคุณพี่น้องทั้งหลาย คุณตาคุณยา และผู้ฟังทุกท่าน จงโชคดีหนี้สินให้เลยผ่าน มีเงินเป็นล้าน สุขสำราญทุกท่านเทอญ ตามฮีต 12 ของดีๆ แต่โบราณ กราบขอบพระคุณบูรพาคณาจารย์ ท่านได้สร้างสรรค์อำนวยการในงานนี้ ฟื้นฟูศักดิ์ศรี ประเพณีสารพัน ขอกราบลาท่านคณะกรรมการ พิจารณญาณเปี่ยมด้วยคุณธรรม ไม่มีเหลื่อมล้ำ เพื่อพวกพ้องน้องพี่ อัญชลีพระอุโบสถเด่นตระการ กราบพระประธานที่หลังคาคู่เมือง พุทธสถานรุ่งเรือง ให้ชั่วกาลนานไกล โอกาสมีคงได้พบกันใหม่ ผู้อยู่มีชัยท่านผู้ไปให้มีโชค สัพพะภัยสัพพะโรค อย่าเบียดเบียนกายา จงได้รับพรทั้งสี่จตุรา อายุวรรณาทั้งสุขะพละแล สุขทั้งกายใจแท้ มีทั่วกันทุกท่านเทอญ สุขทั้งกายใจแท้ มีทั่วกันทุกท่านเทอญ